หลายๆคนอาจจะอยากรู้ว่าการใช้ชีวิตของเด็กเวิร์คที่ซานฟรานเป็นยังไงบ้าง เพราะนอกจากจะต้องหาบ้านเองแล้วก็ยังต้องเดินทางไปไหนมาไหนเอง ดูแลตัวเองจากย่านอันตราย เรียกว่าแทบต้องพึ่งตัวเองทุกๆอย่าง วันนี้พิมก็เลยจะพาทุกคนไปใช้ชีวิตแบบเด็กเวิร์คในซานฟรานด้วยกัน หนึ่งวันปะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพิมก็จะพาทุกคนไปใช้ชีวิตหนึ่งวันฉบับเด็กเวิร์กในซานฟรานซิสโกกันนะคะ เพราะว่าการเป็นเด็กเวิร์กที่นี่เนี่ยนอกจากว่าจะมีงานให้เราทำแล้วเนี่ยเขาก็แทบจะไม่มีอะไรให้เราเลยนะคะ ก็คือการใช้ชีวิตที่นี่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะต้องรับผิดชอบตัวเองเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทั้งการหาที่พักการเดินทางการอยู่กินอยู่ใช้นู่นนี่นะคะ ก็คือนั่นแหละ completely ดูแลตัวเองทั้งหมดเลยเนาะก็วันนี้เนี่ยอยากจะพาทุกคนไปใช้ชีวิตหนึ่งวันด้วยกันให้มันเห็นภาพมากขึ้นว่าเออการเดินทางหรือว่าการอยู่การใช้ชีวิตที่นี่เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ หรือว่าบรรยากาศรอบๆอะไรประมาณนี้เนาะเผื่อว่าใครที่กำลังสนใจการมาแบบว่า work ที่ซานฟรานซิสโกหรือว่าไม่ว่าใครที่จะอยากรู้ว่าเป็นยังไงนั่นแหละเนาะก็เอออยากจะพาไปใช้ชีวิตหนึ่งวันด้วยกันนะคะ
ก่อนที่เราจะไปเริ่มวันกันพิมพ์เพิ่งได้กระเป๋าใหม่ของ gastonluga มา เป็นสีเหลืองมัสตาร์ดที่เราชอบเลย พอใส่ก็เข้ากับชุดวันนี้มากๆ เสร็จแล้วเราก็เตรียมตัวออกจากบ้านกัน ก็เราอยู่ชั้นหกเราก็เลยต้องลงลิฟต์ไปเพื่อเป็นชั้นหนึ่ง อันนี้ก็คือลิฟต์ของอพาร์ตเมนต์เราก็คือคล้ายๆฮอกวอตส์เลยนะ อย่างที่ทุกคนเห็นตรงนี้เนี่ยการข้ามถนนหรือว่าการเดินเท้าในซานฟรานเนี่ยก็คือไม่อันตรายเลย เพราะว่ามีทางม้าลายให้คนข้าม แล้วก็รถต้องหยุดให้เราด้วย
ก็ตอนนี้นะคะก็มารอบัสกันนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่าการสัญจรที่นี่ส่วนมากก็จะมีหนึ่งรถยนต์สองบัสเท่านั้นนะคะ ก็จะมีคนแค่สองแบบที่นี่นะคะ จริงๆแล้วการสัญจรด้วยรถยนต์คือถ้าใครมีอ่ะมันก็ดีแหละ แต่ว่าเนื่องจากว่าที่นี่การอยู่มันจะเป็นอพาร์ตเมนต์ส่วนใหญ่ใช่ไหมอาจจะไม่มีที่จอดรถเขาก็อาจจะเน้นบัสกันซึ่งบัสมันก็ค่อนข้างทั่วถึงนะคะโอเคเดี๋ยวขึ้นบัสก่อนบัสมาพอดี
จริงๆ นอกจากบัสเนี่ยก็ยังมีการเดินทางด้วยอะไรอย่างอื่นมากมายนะคะ ทั้งรถบัสหรือว่ารถยนต์หรือว่าสกูตเตอร์หรือว่าจักรยานนั่นเองค่ะ
โอเคทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ลงบัสมากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากจะลองมาตามเรานะ ก็คือถ้าใครที่พักไกลจากพวก Pier เทอร์ตี้ไนน์ อะไรอย่างเงี้ยก็อย่างพิมพ์ขึ้นบัสสาย สี่สิบเก้า นะคะ ซึ่งสาย สี่สิบเก้า มันจะมีสองปลายทาง คือปลายทางแรกคือ City College ใช่ไหม แล้วก็ปลายทางที่สองอ่ะคือ Fisherman's Wharf นะคะ หรือว่า Pier เทอร์ตี้ไนน์ นั่นเองนั่นแหละ แล้วก็ขึ้นที่เป็นปลายทาง Fisherman's Wharf นะ แล้วก็พิมพ์ลงที่ป้ายเบนะคะ วันนี้แล้วพิมพ์ก็เดินต่อมาเนาะซึ่งตอนนี้พิมพ์เดินมาตรงไอ้ Ghirardelli Square ที่มันเป็นช็อกโกแลตอะเออแล้วก็พิมก็มาแวะ คือแถวๆตรงเนี้ย ถ้าสมมุติเราเดินลงเนินจากต่อมาจากจีดีจีดาลี Ghirardelli Square มานิดนึงนะคะ เออ มันจะมีแบบว่าสวนสาธารณะนะ แล้วก็จะมีชายหาดแบบนี้เลย นั่นแหละ แล้วเราก็มาแวะนะคะ ซึ่งความจริงตรงเนี้ยมันจะเห็นวิว Golden Gate Bridge ด้วยนะ แล้วก็ยังเป็นแบบ Sunset Point นะคะ ก็คือเห็นพระอาทิตย์ตกดินตรงนี้ด้วย สวยแบบสวยมาก พิมเคยแบบทันวันหนึ่งอะ คือเคยเลิกงานทันวันหนึ่งคือสวยแบบร้องไห้แล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ vibe ดีมากๆ แล้วก็ดีใจที่แบบว่าตัดสินใจเดินลงมา แล้วก็เห็นไหมล่าสุดก็คือนั่งแวะมาเกือบชั่วโมงแล้วเนี่ย แล้วก็ยังไม่ถึงปลายทางเราสักทีนะคะ เออพิมเป็นคนแบบเนี้ย คือจะถึงปลายทางช้าตลอด เพราะว่าชอบโดนระหว่างทางแบบฉุดรั้งเราไว้อะ เพราะว่ามันชอบมีอะไรให้เราแวะให้เราดูอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ enjoy นะ คือชีวิตแบบนี้ก็เออชิลๆดี เออไม่ต้องแบบเป๊ะนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย ชอบแวะอะไรแบบเนี้ย เออ ก็นั่นแหละ ถ้าใครมาก็มาตามกันได้นะ พิมไม่แน่ใจว่ามันเข้าลงลงไปเล่นน้ำได้ไหม แต่ว่าก็มีคนว่ายน้ำอยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรารีบเดินไปที่ Pier Thirty-Nine กัน
อยู่ดีๆก็ได้มานั่งมองวิวทะเลพร้อมกับ Golden Gate Bridge ไปพลางๆไปเลย ก็เป็นการแวะแบบ random อีกแล้วนะคะ ก็นี่แหละโดนระหว่างทางดักไปตลอดเลยอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ย Pier สามสิบเก้า จะเปิดค่อนข้างช้า ขนาดว่าพิมพ์เดินมาประมาณเก้าโมงสิบโมงแล้วเนี่ย ก็ยังไม่ค่อยมีร้านอะไรเปิด ส่วนมากก็จะเป็น lunch กับดินเนอร์เท่านั้น ก็คนส่วนมากเขาจะใช้ชีวิตกันประมาณ สิบเอ็ดโมงหรือว่าเที่ยงก็เลยจะเปิดค่อนข้างช้า แต่ร้านที่เปิดอยู่เนี่ยก็จะเป็นร้านบูดินค่ะ ก็จะเป็นร้านขนมปัง แล้วก็มีพวกข้าวอะไรหลายๆอย่างเลยนะ ก็เป็นร้านดังของฝรั่งเศสเลย แล้วเราก็ได้รอยยิ้มจากคนแปลกหน้าก็แชะมาอีกหนึ่งรูปหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาถ่ายโดรนที่ Pier สามสิบเก้า ก็คือถึงจุดหมายปลายทางของเราสักทีนะคะ แต่แม้ว่าเราจะพกของมามากแค่ไหนเราก็ไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าเรามีกระเป๋าของ Gaston Luga ที่ถึงแม้จะมีขนาดแค่ สิบสาม นิ้ว แต่ว่าก็สามารถที่จะบรรจุของได้เยอะมาก อีกอย่างหนึ่งถึงแม้ว่าเราจะเดินริมทะเลเนี่ย แล้วเราจะเอากล้องมาเยอะแค่ไหนเราก็ไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่ากระเป๋านี้เนี่ยสามารถกันน้ำได้นะคะ ไม่ว่าจะโดนน้ำโดนฝนโดนอะไรก็กันน้ำได้หมดเลยดังนั้นเราไม่ต้องห่วงเลยว่ากล้องเราจะเป็นอะไรไหม เพราะว่ากระเป๋าใบนี้เนี่ยสามารถบรรจุแล้วก็ดูแลกล้องเราได้อย่างดีเลยค่ะ
นะคะเราก็อยู่ที่ Pier สามสิบเก้า นะคะ จริงๆ แล้วไอ้ตรงเมื่อกี้ก็ Pier สามสิบเก้า แต่ว่าเราเดินเข้ามาข้างในที่มันจะมีพวกขายของฝาก แล้วก็มีพวกร้านอาหาร แล้วก็มีพวกม้าหมุนอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ตอนนี้มันก็ยังไม่เปิดกัน มันจะเปิดจริงๆอ่ะประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมงนะคะ อันนี้แหละซานฟรานมันจะเปิดค่อนข้างสายหน่อยยิ่งเป็นวันธรรมดานะคะ ก็จะต้องแบบว่าไม่ต้องเผื่อเวลาเยอะก็คือตื่นสายก็ชิลๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออแล้วก็เนื่องจากว่ามันยังไม่เปิดกัน เราก็เลยจะเดินไปวอชิงตันสแควร์กันเลยนะคะ ก็วอชิงตันสแควร์เนี่ยจะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบ park ที่มีวิวแบบเขาเรียกว่าอะไรอะโบสถ์เออที่สวยมากๆนะ ก็คือเราเคยเห็นแค่จาก story ของคนอื่นก็ยังสวยแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปตรงนั้นกันเองจริงๆเนาะเดี๋ยวเรารีบเดินกันไปเลยค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ย Pier สามสิบเก้า ก็เริ่มคึกคักขึ้นมานิดนึงเพราะว่าเริ่มจาก สิบเอ็ด โมงแล้วนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นก็มีร้านค้าพวกร้านอาหารอะไรต่างๆเนี่ยก็เปิดแล้ว อย่างอันนี้ม้าหมุนก็กำลังจะเปิดพอดีเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเพราะว่า Pier สามสิบเก้า เปิดสักทีนะ
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่วอชิงตันสแควร์แล้วนะคะ ก็ เล็กกว่าที่เราคิดจริงๆแล้ว แต่ว่าก็ยังดีอยู่ดีนะคะ ที่มีพื้นที่สีเขียวแบบเนี้ยในแบบใจกลางเมืองอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ไอ้โบสถ์อะวิวที่มันแบบเป็น signature อะก็สวยจริงๆนะคะ โบสถ์พิมไม่รู้ชื่อเหมือนกัน แต่ว่า <laughs> เออพิมรู้แค่ว่ามันมีโบสถ์ที่สวยๆอยู่ตรงวอชิงตันสแควร์นะแล้วก็เออสวยจริงๆนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่าการใช้ชีวิตในซานฟรานซิสโกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่มีอะไรน่าเบื่อเลยอะก็คือเราสามารถที่จะไปดูทะเลเมื่อกี้ได้แล้วเราอีกสิบนาทีเราเดินมา เราก็มาเจอสวนสาธารณะใจกลางเมือง แล้วก็อีกแค่ประมาณสองนาทีก็เจอไชน่าทาวน์แล้วนะคะ <laughs> ก็คือแถวเนี้ยมันมีอะไรที่เยอะมาก แล้วก็ในซานฟรานซิสโกอะถ้าสมมติใครเป็นคนหาทำหาเดิน แบบว่าชอบออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยพิมว่ามันไม่มีอะไรให้เราต้องเบื่อหรือว่าให้เราแบบ ให้คือมันมีอะไรให้เราแปลกใหม่อยู่ตลอดเวลานั่นแหละ อันเนี้ยก็คือชีวิตในซานฟรานนะพิมรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์แล้วก็ดีมากๆเลย เพราะว่าเราเราแบบมันไม่มีข้อจำกัดอะคือเราอยากจะทำอะไรอยากไปไหนมันก็เหมือนมีตัวเลือกให้เราตลอดเวลาเลยนะคะ เดี๋ยวพิมก็จะนั่งเล่นอยู่แถวๆวอชิงตันสแควร์สักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอยากจะไปเดินหาอะไรกิน เพราะว่าแถวๆเนี้ยก็คือไชน่าทาวน์เลยนะ แล้วก็เตรียมตัวไปทำงานนั่นแหละแค่นี้เลยวันนี้ของเรา อันนี้แหละก็คือเป็นวันแบบวันวันหนึ่งของเด็กเวิร์กที่นี่นะคะ จะเห็นว่าทุกอย่างเราดีไซน์ด้วยตัวเองแล้วเราก็ใช้ชีวิตยังไงก็ได้นะคะ เออถ้าใครแบบว่าขยันตื่นเช้าหน่อยอะไรเงี้ยมันก็มีที่ให้เราไปนู่นไปนี่แบบไม่เบื่อแน่นอนอ่ะ อันนี้คือแค่ part part เล็กๆของซานฟรานด้วยซ้ำอ่ะ คือถ้าสมมุติว่าอยู่ที่นี่สามเดือนอะไรเงี้ยแล้วมีเวลาออกไปทุกวันอะไรเงี้ยพี่ว่ายังไงก็ทั่วได้เลยนะซานฟรานคือมีอะไรให้ทำแน่นอนนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปนั่งพักผ่อนหย่อนใจกัน
ระหว่างที่พักเนี่ยเราก็มานั่งดูวิว แล้วก็เห็นกับคุณยายคนนึงนะคะ เขากำลังนั่งดูวิวแบบว่าเหมือนทำ เอ็ม วี เลย แต่ว่าบางทีเราก็คิดเหมือนกันนะว่าถ้าเราอายุเท่านี้แล้วเนี่ย แล้วเรามานั่งแบบนี้เนี่ย เราจะคิดอะไรนะ ทบทวนชีวิตหรอ หรือว่ากำลังคิดว่าถ้าย้อนกลับไปวันนั้นจะทำอะไรให้ดีขึ้นหรือเปล่า <laughs> ก็ประมาณนั้นนะ และอันนี้ก็คือวิวโบสถ์ที่เราบอกเพราะว่าสวยมากๆ หลายๆคนก็คือมาที่ park นี้เพื่อถ่ายรูปอันนี้เลย เราก็ต้องยอมรับตามตรงว่าวันนี้เนี่ยเรามั่นใจขึ้นเพราะว่าเราใส่กระเป๋าของ gastonluga มาเพราะว่ามันเข้ากับชุดของเรามากๆ ทุกคนสามารถที่จะเข้าไปดูแบบอื่นๆในเว็บของ gastonluga ได้โดยตรงเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นแบบ worldwide shipping เลยนะ ถ้าสมมติว่าเราสั่งจากที่ไทยเนี่ยก็ยังจะสามารถส่งไปให้เราได้ด้วยค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นตรงนี้เนี่ยก็คือมีหลายแบบหลายสไตล์ แล้วก็มีหลากหลายสีมาก แถมยังเป็นความ sustainable แล้วก็ waterproof อีกด้วย อันนี้ก็คือกระเป๋ายี่ห้อเรา เราเลือกสี mustard yellow black นะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะดูได้ด้วยว่าภายในกระเป๋าเนี่ยจะสามารถบรรจุอะไรได้บ้าง เขาก็มีจำลองมาให้เราดูแบบนี้เลย ก็คือถือว่าสะดวกแล้วก็สบายมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีไอ้เจ้าตัวเล็กตัวนี้นะคะ ที่เราได้มาด้วยก็จะเป็นกระเป๋าสตางค์นะคะ เป็นสีดำแบบนี้แล้วก็เราสามารถที่จะใส่เข้าไปในกระเป๋าสะพายสำหรับวันไหนที่เราอยากจะพกกระเป๋าแค่กระเป๋าเล็กๆแบบอันนี้นะคะ ก็คือสามารถใส่เข้าไปได้เลยแบบไม่เปลืองพื้นที่ใดๆเลยค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เดินมาจากวอชิงตันสแควร์อีกนิดนึงก็จะถึงไชน่าทาวน์เลยนะคะ ที่นี่ก็คนค่อนข้างพลุกพล่าน แล้วก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็เดี๋ยวเรานัดเพื่อนไว้เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวด้วยกันที่ไชน่าทาวน์ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องพิมพ์แพนไปหาเพื่อนทุกคนนะคะ นี่ อยู่ที่ไชน่าทาวน์กันวันนี้เราจะมากินข้าวกันเด้อ ข้าวคือถูกมากเท่าไหร่คะน้องพิมพ์
เจ็ดดอลลาร์กับห้าสิบสตางค์เท่านั้นค่ะ
ถูกมาก แล้วอร่อยปะเราไหนลองชิมสิ
อันนี้ข้าวผัดจีนนะคะ อร่อยมาก
นะคะวันนี้น้องพิมก็จะมากินร้านโปรดของเรา
และเต้าหู้โปรดของมึง
อร่อยมาก
เต้าหู้ที่กูไม่ชอบ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ทำงานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำงานกันนะ วันนี้ทำงานตอนบ่ายสองครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่งนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านเนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปสรุปกันอีกทีว่าการใช้ชีวิตในซานฟรานเป็นยังไงนะคะ แล้วเราไปพูดคุยกันเนาะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะดูว่าการทำงานเป็นยังไงนะ เดี๋ยวพิมจะมีคลิป เอ่อ One Day Work with me นะคะ จะพาไปทำงานทั้งสองสาขาเลยเนาะ ทั้งสาขานี้สาขาอาโกเนาะ แล้วก็สาขาบ็อกซ์ตรงเพียนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะรู้ว่าทำงานเป็นยังไงคร่าวๆเนี่ย ก็ไปดูที่คลิปทำงานวันแรกกันก่อนได้เนาะ ก็เออกลับไปดูคลิปนั้นก่อนก่อนได้จะได้รู้ว่าการทำงานเป็นยังไงเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำงานกันก่อนนะคะ
วันนี้เนี่ยอากาศค่อนข้างดีนะคะ แต่ก็ยัง slow อยู่เพราะว่าเป็นวันธรรมดานั่นเอง เราก็เลยมีหน้าที่ที่จะต้องทำ waffle cone นะคะ ก็คือทำวนไปทำไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าที่สาขาอาโกเนี่ย ก็อย่างที่บอกถ้าสมมุติว่าวันไหน slow หรือวันไหนไม่มีอะไรทำหรือไม่ค่อยมีลูกค้าเท่าไหร่เนี่ย เราก็จะต้องนั่งทำ waffle cone นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งหน้าที่ของการทำงานของเราค่ะ ไว้ยังไงพิมจะมาทำคลิป One Day at Work ให้ทุกคนดูนะว่าเราทำอะไรกันบ้าง แล้วก็พาไปทำงานด้วยกันทั้งสองสาขาเลย การพัก สามสิบ นาทีของเราในวันนี้เนี่ยเราเลือกที่จะมาเดินดูวิวทะเลนะคะ แล้วก็นั่งฟังเสียงคลื่นกระทบหาดทรายไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะหมดพัก
แล้วก็มาพัก สามสิบ นาทีกันนะ แล้วก็คนที่ถือกล้องให้เราก็คือแฟงนะคะ ก็เป็นเพื่อนเราที่กำลังจะมาทำงานตอนซัมเมอร์นั่นเองเนาะ แล้วตอนนี้เนี่ยเราก็มาพัก สามสิบ นาที แล้วก็ไอ้ทะเลที่เรามาตอนเช้าอ่ะ มันก็อยู่ใกล้ๆที่ทำงานเราเลยเนาะ เราก็เลยมา เออ นั่งชมวิว ชมจันทร์หรือเปล่า เออ ชมท้องฟ้านะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะกลับไปทำงานกัน แล้วก็สี่ทุ่มก็จะกลับบ้านกันค่ะ
แถมวันนี้ท้องฟ้าก็ยังสวยมากๆเลย ก็เป็นสัญญาของการจบวันที่ดี
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ถึงบ้านกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันหน่อยว่าการใช้ชีวิตของเราที่นี่มันเป็นยังไงเนาะ ทั้งหมดเนี่ยก็คือมันเป็นแค่แค่เหมือนแบบเป็นการใช้ชีวิตของพิมพ์เฉยๆนะ พิมพ์ไม่ได้บอกว่าเด็กเวิร์กทุกคนที่มาซานฟรานที่นี่อะไรอย่างเงี้ยจะต้องใช้ชีวิตแบบนี้ สิ่งที่พิมพ์จะพูดไปอ่ะมันจะเป็นแค่เออสิ่งที่พิมพ์ใช้เองนะ แล้วก็เป็นประสบการณ์ของเราเองเนาะ ดังนั้นทุกคนก็อาจจะมีประสบการณ์อย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยที่เวลามาแล้วอาจจะไม่เหมือนกันเนาะ โอเค เรามาเริ่มที่การเดินทางเนาะ ก็การเดินทางหลักๆของพิมพ์อะก็คือหนึ่ง bus สองเดินเลย เป็นคนที่แบบว่าเรื่องการเดินทางจะไม่ค่อยกล้าออกจาก comfort zone เท่าไหร่ คือพิมเห็นเพื่อนพิมหลายๆคนก็จะมีการเช่าสกูตเตอร์นะคะ หรือว่าการแบบเช่าจักรยานขับอะไรอย่างเงี้ย พิมรู้นะว่ามันน่าจะสนุก มันน่าจะง่ายอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพิมอะก็ไม่กล้าออกจาก comfort zone ก็คือแบบไม่รู้ว่ามันจ่ายเงินยังไง ไม่รู้ว่ามันเอามาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย มันก็เหมือนเป็นทางเลือกหนึ่งในการเดินทางเหมือนกันนะ ใครใครใครมาก็ลองดูนะคะ แล้วมันก็มี option อื่นๆหลายอย่างเนาะ อย่างเช่นแบบใครที่อยู่ย่านที่อันตรายหน่อยแล้วต้องกลับดึกอะไรเงี้ย พิมก็แนะนำเลยก็คือ Uber เท่านั้นนะคะ เรื่องที่สองนะคะ ก็คือเรื่องของหาบ้านพักใช่ไหม อาการเป็นเด็กเวิร์คที่นี่นะคะ ก็บ้านพักเนี่ยจะต้องหาเองนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย พิมรู้สึกว่าไม่มีไม่มีไม่มีร้านไหนในซานฟรานที่หาที่พักให้เด็กนะคะ ก็คือในซานฟรานถ้าใครจะมาเป็นเด็กเวิร์คที่นี่ก็เตรียมใจไว้เลยว่าต้องหาที่พักเองและราคาค่อนข้างที่จะแพง แล้วก็อ่าเรื่องที่สามเรื่องการอยู่การกินการใช้อะไรอย่างนี้ทำยังไงนะคะ ก็จริงๆซานฟรานก็อย่างที่บอกมันมีครบทุกอย่างเนาะสำหรับพิมพ์อะเรื่องการกินพิมพ์จะเน้นในการทำอาหารเองมากกว่า เพราะว่าราคามันจะถูกกว่าเยอะกับการไปกินร้านอาหารทุกมื้อหรือว่าสั่งทุกมื้อ ซึ่งอันเนี้ยก็เออแล้วแต่ budget คนว่าเราอยากประหยัดน้อยประหยัดมากแค่ไหนอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็อย่างที่สี่ก็คือการหางานนะคะ หลายๆคนอาจจะงงว่าเอ้ยมันมีงานสองงานสามหาง่ายไหมอะไรยังไงเนาะก็หาง่ายนะคะ จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับว่างานหลักของเราอะเวลามันพอดีแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย อย่างงานหลักพิมพ์อะมันจะค่อนข้างหางานสองงานสามได้จำกัดหน่อย เพราะว่าเวลาการทำงานของเรามันคือช่วงบ่ายถึงช่วงดึก ซึ่งเราก็จะสามารถทำงานได้แค่ช่วงเช้า ซึ่งแบบว่าในซานฟรานร้านที่เปิดเช้าอะมันมีน้อยมาก มันก็จะมีแค่พวกบูดินหรือว่าร้าน breakfast ที่เป็นเครปอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งแต่ว่าถามว่ามันมีร้านที่แบบรับงานสองงานสามตลอดไหม แบบว่ามันขึ้นป้าย hiring อะไรเงี้ย มีเยอะมากนะคะ ก็คือไม่ต้องห่วงเลยว่าจะหาไม่ได้ แค่อยู่ที่ว่าเวลาเรามันจะได้ไหมเฉยๆเนาะ เออ ส่วนตัวพิมพ์คือไม่ได้ทำงานอื่นนะคะ ก็ทำแค่งานเดียวเนาะ เรื่องที่อะไรแล้ว เรื่องที่สี่นะคะ แล้วก็เรื่องที่ห้า น่าจะเรื่องสุดท้ายแล้วแหละ ก็คือสภาพแวดล้อมการเป็นอยู่อะไรอย่างงี้เนาะ ว่าปลอดภัยไหมอะไรยังไง ก็จะบอกว่าด้วยความที่การอยู่ในซานฟรานมันค่อนข้างที่จะ independent แล้วก็มันเหมือนเรามาอยู่อะ เหมือนเราไม่เราไม่เราไม่ได้มาเป็นเด็กเวิร์กอะ เหมือนเรามาเป็นคนซานฟรานที่มีอพาร์ตเมนต์อยู่ แล้วก็ไปทำงาน แล้วก็ต้องเดินทางเหมือนทั่วไปเลยนะคะ ดังนั้นอะมันก็จะมีย่านที่เราควรหลีกเลี่ยงอยู่ เพราะว่ามันก็จะค่อนข้างอันตราย และถามว่าซานฟรานหลายๆคนก็อาจจะนึกถึง homeless หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม ซึ่งมันก็มีจริงๆนะคะ แล้วก็น่ากลัวจริงๆด้วยนะทุกคน มันก็จะมีย่านที่เราควรเลี่ยงเนาะ ที่เป็นแบบย่านที่ชื่อเทนเดอร์ลอยอะไรอย่างเงี้ย เวลาจะหาที่พักอะไรเงี้ย ก็ควรจะดูก่อนว่าย่านแถวนั้นมัน มันดีไหมอะไรยังไงนะคะ แล้วยิ่งเราเป็นผู้หญิงคนเดียวอะไรเงี้ย การเราที่จะแบบเดินกลับจากที่ทำงานคนเดียวอะไรเงี้ย มันปลอดภัยไหมอะไรเงี้ย เออ ซึ่งถามว่าการเป็นอยู่มันปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม มันอาจจะไม่เท่ารัฐอื่นนะพิมพูดตามตรงเลย เราก็ต้องระวังตัวเองไว้ตลอดเวลา สำหรับพิมพิมอาจจะ recommend นะว่าถ้ามีเพื่อนมาก็จะดีกว่า เพราะว่ามันก็อุ่นใจกว่าเนาะ การที่แบบว่ามีเพื่อนไปไหนมาไหนด้วย เพราะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ แต่ว่าถ้าต้องมาคนเดียวมันแย่ขนาดนั้นไหม ก็ ก็ไม่แย่ขนาดนั้นนะ คือเราก็หลีกเลี่ยงเอา ก็คือพยายามไม่ไปเจอ พยายามไม่เผชิญหน้าให้มากที่สุด ไม่ใช่ว่า เอ้ย ฉันเป็นผู้หญิงมา work ที่ซานฟรานคนเดียว แต่ก็ไปอยู่ย่านที่แบบ homeless ที่เขาขายยากัน ที่เขาเสพยากันอะไรเงี้ย มันมันก็ไม่ได้นะ คือมันก็น่ากลัวจริงๆนะคะ ดังนั้นก็ถ้าสมมติว่าเราจะไปคนเดียวอะไรเงี้ย เราก็ทำการศึกษาก่อนว่าเออย่านไหนเลี่ยงได้เลี่ยงอะไรประมาณนี้เนาะ ก็แค่ประมาณนี้นะคะ การใช้ชีวิตในซานฟรานมันค่อนข้างจะ independent อิสระมากทุกคน คือถ้าใครชอบความอิสระแล้วก็อยากดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ก็มาเถอะ คิดว่ามันสนุกนะคะ การอยู่ซานฟรานอย่างที่ทุกคนเห็นเลย ยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ คลิปหน้าเนาะ โอเค วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายกับคลิปเด็กเวิร์กในซานฟราน <laughs> หวังว่าทุกคนจะสนุกแล้วก็ใครที่อยากมาซานฟรานแล้วมีอะไรจะถามก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าหลังไมค์พิมพ์มาได้เลยนะคะ บ๊ายบาย
ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเห็นภาพกันมากขึ้นว่าการใช้ชีวิตแบบเด็กเวิร์คในซานฟรานเนี่ยเป็นยังไง แล้วยังไงเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย